สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่มาสอนเกี่ยวกับการใช้งาน Line OA Prin Channel นะครับ หลังจากที่ทุกคนเพิ่มเพื่อนเข้ามานะครับ ก็จะมีขั้นตอนให้เราพิมพ์0นะครับ เพื่อเข้าสู่เมนูหลักนะครับ ซึ่งเมนูเนี่ยก็จะมีอยู่นะครับ 10 เมนูนะครับ แล้วก็อีก3 option นะครับ ให้เราเลือกนะครับ โดยปกติทุกคนเนี่ยนะครับที่เข้ามาในนี้นะก็จะติดกันที่ การยืนยันตัวตน2ชั้นนะครับ ก็ให้เราพิมพ์1นะครับ เราก็เลือกนะครับ ถ้าเราถูกแฮ็กนะครับ ก็พิมพ์11นะครับ แล้วก็ทำตามขั้นตอนนะที่อธิบายไว้นะครับ ถ้าเราทำเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้พิมพ์โอเคนะครับสำหรับคนที่ค้นหาโปรไฟล์ไม่เจอนะครับ หรือว่า บัญชีถูกแฮ็กไปแล้วนะครับ แล้วเราก็หลุดจากเฟซแล้วนะครับ ก็ให้พิมพ์โอเคนะครับ ก็จะเข้าสู่ขั้นตอน ต่อไปนะครับ นี้ขั้นตอนต่อไปก็คือในเรื่องของการกรอกนะครับ ข้อมูลนะครับสำหรับการยืนยันตัวตนนะครับ ก็มีคลิปให้ดูนะครับ เราก็สามารถ กดเข้าไปดูในคลิปได้นะครับ ส่งเอกสารกรอกบัตรประชาชนเข้าไปนะครับสำหรับคนที่ ล็อกอินโดยใช้เบอร์โทรนะครับ ถ้าเราใช้เบอร์โทรเนี่ยนะครับ แล้วเราไม่ได้ผูกอีเมลก็ สามารถที่จะสมัครอีเมลใหม่นะครับ ก็แนะนำเป็น Gmail นะครับ หรือสำหรับคนที่ ส่งเอกสารไปแล้วนะครับ ยาวนานมากไม่มีการตอบกลับนะครับ ก็ให้ทำอีเมลใหม่นะครับ แล้วก็กรอกเอกสารยืนยันตัวตนไปอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นขั้นตอนในเรื่องของการกรอกอีเมลนะครับ แล้วก็ ถ่ายบัตรประชาชนนะครับ กล้องเนี่ยมันไม่สามารถกลับเป็น กล้องหลังได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราถ่ายกล้องหน้านะครับ ให้ชัดที่สุดก็ดูตามเงื่อนไขในรูปได้เลยนะครับ สำหรับคนที่ถ่ายไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นโหมดของเวอร์ชันเดสก์ท็อปก็ให้เราไป เข้าไปที่ตั้งค่านะครับ แล้วก็ตั้งค่าเว็บไซต์ใน Google นะครับ เพื่ออนุญาตให้ ใช้กล้องนะครับผ่านคอมพิวเตอร์ หรือว่าผ่านมือถือนะครับ รายละเอียดก็สามารถสอบถามได้ต่างหากนะครับ พอเรากรอกฟอร์มทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ให้เรารอนะครับนะรอประมาณ 2 วันนะครับ ขึ้นอยู่กับคนนะครับ บางคนก็จะรอนานนะครับ บางคนแป๊บเดียวก็ได้แล้วนะครับ แล้วก็ถ้าผ่านไปประมาณ 2-3 วันแล้วนะครับ เราก็สามารถ กรอกฟอร์มแบบนี้เพิ่มเข้าไปอีกนะครับ ส่งไปติดตามนะครับ ก็คือพิมพ์ 5 นะครับ ก็คือทำตามขั้นตอนนี้เลยนะครับ อธิบายกรอกลงไปนะครับ ต่อมานะครับ ในระหว่างที่เรารอนะก็ดูข้อมูลอื่นๆไปก่อนนะครับก็คือในเรื่องของ ถ้าเรามีปัญหานะครับก็พิมพ์5ไปแล้วใช่ไหมครับการติดตามนะรอนานเกินนะหรือพิมพ์6นะครับ ถ้าแบบกรอกฟอร์มไปก็แล้วก็ยังเงียบนะครับก็สามารถพิมพ์6แล้วก็ทำตามขั้นตอน นะครับในโพสต์นะ แล้วก็ คลิปแก้ต่างๆนะครับก็สามารถพิมพ์8ได้หรือพิมพ์7นะครับ สำหรับคนที่ ได้รับ เขาเรียกว่า SMS เนาะหรือว่าเปิดการยืนยันตัวตนด้วยการส่ง SMS นะครับ ก็ให้ทำขั้นตอนนี้ก่อนนะครับก็คือพิมพ์7นะเพื่อเปิดรับข้อความ SMS ถ้าเราไม่ทำขั้นตอนนี้นะครับ มันจะไม่มี SMS ส่งเข้าเบอร์มือถือเรา นะครับก็ทำตามนี้นะครับเบอร์7นะครับ ส่วนสำหรับคนที่ ส่งเอกสารยืนยันตัวตนแล้วไม่ผ่านนะพิมพ์9นะครับ ก็คือบางคนเนี่ยนะครับ มันหมุน นะครับส่งไปหลายรอบแล้วมันหมุนนะครับก็ให้เราพิมพ์5กรอกแบบฟอร์มส่ง นะครับแล้วก็ให้เช็คให้ดีนะครับว่ารูปถ่ายของเราเนี่ยถ่ายถูกต้องนะครับตามเงื่อนไขหรือเปล่านะครับ นะอันนี้ก็คือลักษณะของการถ่ายรูปเนาะพื้นหลังจะต้องเป็นสีทึบนะครับห้ามวางบนกระดาษสีขาว นะครับจะต้องเป็นสีทึบนะครับ ถ้าใครหมุนมีปัญหาก็กดตามนี้เลยนะครับจะมีลิงก์ให้เข้าไปดูนะครับ ต่อมาก็คือ นะครับ คนที่แบบส่งเอกสารเนี่ยไป ครบแล้วนะครับ ก็ยังเงียบอยู่นะครับก็ตามนี้เลยนะครับก็ส่งแบบฟอร์มนะฮะ ดูตามเงื่อนไขนะครับดูตามลิงก์นะครับ แล้วก็สำหรับคนที่มีปัญหาก็คือ ที่รอนานนะครับก็มาพิมพ์21ดูนะครับกู้เฟซไม่ได้สักทีนะครับ ก็เนื่องจากเรามีปัญหาในเรื่องของชื่อเฟซเนี่ยที่มันไม่ตรงตามบัตรประชาชนเนาะ บางคนก็ใช้คอมมาบางคนใช้ลูกน้ำนะครับซึ่งมันไม่ถูกกฎนะของ Facebook นะครับก็เลยช้า นะก็ลองพิมพ์22ดูนะครับ22คืออะไรนะครับ22ก็คือนะครับ คนที่ได้รับลิงก์เข้าเฟซแล้วปรากฏว่าในช่วงนั้นนะเรามีการเปลี่ยนแปลงรหัสผ่านนะครับในช่วงการยืนยันตัวตนเนี่ย ก็เลยทำให้ลิงก์ที่เรารอเนี่ยมันใช้งานไม่ได้นะครับ แนะนำว่าทุกขั้นตอนเนี่ยให้เราทำผ่าน นะครับ แอป Google Chrome เวอร์ชัน Desktop เหมือนเราทำผ่านคอมพิวเตอร์ถ้าใครมีคอมพิวเตอร์ก็คือง่ายเลยนะครับไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงอะไรมากก็ล็อกอินเข้านะครับปกตินะครับในโหมดของ คอมพิวเตอร์นะครับก็ง่ายๆนะก็ให้พิมพ์ตอบกลับอีเมลไปตามนี้เลยนะครับ จะมีคลิป ให้ดูอยู่แล้วนะครับ ส่วนคนที่มีปัญหาอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ นะครับ บางคนส่งเอกสารยืนยันตัวตนไปแล้ว มีอีเมลจาก Facebook บอกว่าเอกสารของคุณไม่ชัดเจนนะครับ ก็ให้คุณถ่ายรูปอันนี้คุณจะถ่ายกล้องหลังก็ได้เลยถ่ายให้ชัดพื้นหลังให้เป็นสีทึบนะครับ อาจจะเป็นสีดำก็ได้นะครับ ถ่ายให้ชัดเลยถ่ายให้ชัดเจนนะครับ อย่าให้มีเงาตกกระทบ อย่าให้มีแสงสะท้อนนะ อย่าให้เบลอ นะครับ เสร็จแล้วคุณก็แนบไฟล์ตอบกลับอีเมลไปนะครับ โดยที่เวลาคุณตอบกลับอีเมลฉบับนั้นนะที่คุณได้รับนะครับ คุณจะต้องไปลบ ผู้รับออกนะครับ เพราะว่าถ้าเราตอบกลับไปเลยเนี่ย มันจะส่งไปที่ no reply นะครับ ซึ่งเขาไม่รับอีเมลเรานะครับ ให้เปลี่ยนนะครับเป็น security@facebookmail.com นะครับ ก็ดูตามโพสต์นะ ในลิงก์นี้ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าทุกคนนะครับค่อยๆ นะครับกดตามขั้นตอนนะครับ อันนี้มันเป็นระบบตอบกลับอัตโนมัตินะครับ พิมพ์ตามขั้นตอนเนี่ยมันจะอธิบายละเอียด ขอให้แต่ละคนเนี่ยทำขั้นตอนนั้นนะให้มันเสร็จก่อน แล้วก็พิมพ์ตามนะครับที่แนะนำอย่างเช่น เราไปพิมพ์ 11 อย่างเงี้ยครับ 12 ก็ได้ครับ เราพิมพ์ 12 นะ เราทำเสร็จนะครับ ก็กลับไปที่เดิมครับ อันนี้คือรอนะครับ หรือบางคนพิมพ์ 13 นะ 13 เนี่ยนะครับ เขามีคำถามให้เราตอบนะครับ เช่นเนี่ยครับ มีไหมถ้ามีก็พิมพ์ว่ามี นะครับ แล้วก็ทำตามขั้นตอนถัดไปเนี่ยที่ LINE ก็แนะนำนะครับ ถ้าทำจบคือ คุณจะ แก้ได้นะครับ ถ้าทำจบขั้นตอนคุณจะแก้ได้นะครับ พิมพ์เสร็จ ถ้าคุณทำเสร็จเรียบร้อยคุณก็พิมพ์เสร็จ นะครับ มาถึงขั้นตอนนี้คุณก็จะได้อ่านแล้วครับ คือถ้าคุณไม่พิมพ์ตามที่ไลน์บอกเนี่ย คุณจะไม่เห็นขั้นตอนถัดไปนะครับ พอคุณพิมพ์เสร็จเนี่ยนะครับ คุณจะได้รับอีเมลแบบนี้นะครับ สุดท้ายทุกคนเนี่ยรออีเมลแบบนี้ครับ อีเมลที่มีรหัส ผ่านชั่วคราวเนี่ยมันใช้ได้ครั้งเดียวนะครับ รหัสนี้สำคัญมาก เราล็อกอินเข้าไปอย่าเพิ่งไปเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับ ให้จัดการอัปเดตข้อมูล พอคุณได้รับอีเมลแบบนี้แล้วคุณกรอกเข้าไป ถ้าคุณเข้าได้คุณก็พิมพ์ว่าเข้าได้ หมายความว่าไม่ได้โดนเฟซล็อกนะครับ มันก็จะมีขั้นตอนให้คุณเนี่ย อัปเดตในเรื่องของข้อมูลส่วนตัวนะครับ ตั้งค่ายืนยันตัวตน2ชั้น นะครับ แต่ถ้าคุณกรอกรหัสไปแล้วเฟซมันล็อก คุณก็พิมพ์ครับเฟซล็อก คุณจะได้รู้วิธีว่าจะแก้เฟสล็อคยังไงนะครับ พิมพ์สะกดให้ถูกด้วยนะครับ นี่ครับ ก็คือขั้นตอนในการแก้เฟสล็อค นะครับ ก็จะมีบอกว่ามันจะต้องทำให้ขึ้นคำว่าเริ่มกันเลย นะครับ ถ้าใครที่ล็อกอินค้างไว้นะครับ ก็ให้ล็อกเอาท์ออกทุกเครื่องนะครับ แล้วก็ เข้าใหม่โดยใช้รหัส ผ่านล่าสุดของตัวเองนะครับ จะไปใช้รหัสผ่านที่อยู่ในอีเมลที่เฟซส่งมาให้ไม่ได้แล้ว เพราะว่ามันใช้ได้ครั้งเดียว นะครับ แล้วก็ทำตามขั้นตอน นะครับ ถ้าเข้าได้ก็คือพิมพ์ว่าเข้าได้นะครับ ถ้าติดปัญหาก็พิมพ์คำว่าติดปัญหา แล้วก็แคปหน้าจอที่บอกว่าติดปัญหามานะครับ เพียงเท่านี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ย ถ้าทำตามขั้นตอนแล้วค่อยๆอ่านนะครับ อย่าข้ามขั้นตอนนะครับ คุณจะสามารถที่จะแก้เฟซได้ด้วยการใช้ LINE OA นี่แหละ โดยที่คุณลดคำถาม นะครับที่จะมาถามแอดนะครับ โอเคนะครับ ถ้าใครติดปัญหาตรงไหนก็ กลับมารีวิวดูซ้ำนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ สวัสดีครับ